เข้าใจอ่ะ ถือเห็นหน้าประสุชัดป่ะ มาตามมาเดี๋ยวเราไปดู ตอนนี้อยู่ที่ตลาดแล้วเนาะเราพามาดูว่ามีอะไรขายบ้างใช่ไหมกรมมากเป็นไงแม่สบายดีไหม ใจดีอ่ะเนาะลาวเนาะ แล้วก็ ฮะ ตาฮงกีดาวหลู ตลาดสดก็เราไปสั่งนั่นก่อนไหมกระบอกก่อนเนาะว่าค่อยเข้ามาไปดูอื่นก่อน ไม่ต้องใกล้มาก เออห่างๆหน่อยเออนั่นแหละนั่นแหละ แล้วก็แพลนไปเรื่อยๆ ของขายเยอะมาก ตากล้องนี้อ่ะตากล้องแกะตากล้องใกล้เกินตากล้อง ให้มันเห็นเออตากล้องใกล้เกินดูด้วยเป็นไงบ้างโอเคไหม ตากล้องไกลมากก็จะชนจมูกแล้ว เอออ่ะแพนเลย คนดังนี่นา คนดังเจอคนดังแล้วนะตะเกียเออเราก็ดังเขาก็ดังเออดัง ตามสารตากล้องเจอกัน
ไอ้เขาเนาะต่อดานเดี๋ยวเราจะ
ก็ที่นี่ของขายค่อนจะเยอะมากเนาะตลาดเขามีวันไหนบ้างกล้าตลาดเขามีวันไหนบ้างที่เนี่ยไหนเรื่องที่ปอเด็กเนี่ยตลาด วันพุธกับอาทิตย์เนาะถ้าเธอใครมาปาลัดก็มาได้ตลาดใหญ่ ไหนของขายเยอะมาก นี่ของโปรดได้ที่ของโปรด นี่ก็ นี่ของโปรดของปอซูไง ขนมเจาะหู
ขนมเจาะหูนะคะ
ขนมเจาะหูเจาะหู
อร่อยชิมได้นะคะ
ชิมได้เหรอชิมได้จริงๆเหรอกะตาแล้วเกรงใจจังเลยอ่ะ
ชิมได้ค่ะ ชิมได้ค่ะ ฟรีชิมเลยค่ะ
ฟรี
อ่า
บิสมิลลาห์
โปรโมทนะคะโปรโมทนะคะตลาดนัดปาลัด
ตลาดนัดปาลัดนะ
ตลาดนัดปาลัดนะคะ ใครแวะมามา
อร่อยอ่ะ
เอาแน่นอน
ขายไงเนี่ย
ถุงละยี่สิบบาท
เอาร้อยหนึ่ง
เอาร้อยหนึ่งเอาเดี๋ยวมาเอานะ
เดี๋ยวมาเอา
โอเค
อ่ะแยกไปถุงได้ไหม นานป่ะครับ
ไม่นานแป๊บเดียวสิบนาทีเดี๋ยววนมาแล้วก็มา
ถามเลย
โอเคสามร้อยใส่ยังไงอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
ใส่เป็นถุงก็เดี๋ยวจะส่งส่งไปบ้านไม่ไม่อยู่ที่ดูกันไหม
ใส่ ถุงนี้เหรอ ถุงน้ำตาลอ่ะนะ
อืม
โอเค
ไม่เขาจะส่งไป
เออถุงน้ำตาลทรายอ่ะเออใส่โอเคสามร้อยนะโอเค
ให้เพื่อนนะ ถามว่า
ศูนย์แปดหนึ่ง
เป็นขนมโปรดนะอันเนี้ยชอบกิน
ศูนย์แปดหนึ่งสามแปดแปด
น่าจะดูอินเตอร์แต่ว่าเป็นคนชอบขนมบ้านๆมาก
สาม สี่หนึ่งสองสาม จ้ะ
ข้าวโพด เดินดูด้านล่างด้วยนะเพราะตลาดต้องมา ของขายเยอะมากเลยทุกคน อืม ของไปที่ไหนแล้ว ช้าๆตากล้องช้าๆหน่อยตากล้อง นะ ปลาสดเต็มเลย แทนเลยอันนี้นะ ต้องขอถ่ายนี้ก่อน อันนี้เขาเรียกหอยทรายนะคะ ตัวรำป่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูมาซื้อตังค์กัน หอยทรายเขาชอบเคาะ แทนหน่อยแทนดูหน่อย ชิมได้เหรอกะ กะใจดีอีกแล้วอ่ะให้จริงอีกแล้วขออนุญาตนะกะนะ อะไรไม่ไหนขออนุญาตนะบิสมิลลาห์ อืม อืมอร่อยอยู่นะของเราไม่ธรรมดาธรรมดา
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย ธรรมดาอร่อยไม่มีหรอไม่มี ไม่มีรสแบบ รสเขาเรียกอะไรอ่ะรสกัดลิ้นอ่ะ จะเอาสี่สิบอันนี้ก็เท่าไหร่ เอาสี่สิบบาทสิ อุดหนุนเขาหน่อยเนาะสี่สิบบาทไม่ของโปรดด้วยล่ะ สี่สิบบาทนะ กินเป็นกินเป็นเนี่ยเมื่อก่อนชอบกินเหมือนกัน
เยอะมากอะ
หอยทรายเขาเรียกหอยทรายหอยเพาะหอยทราย ใช่แอตเตาะบ้านเรา มันมีที่ประเทศไทยมีเขมรแล้วก็ญี่ปุ่นหอยเนี้ย ชอบอยู่น้ำสะอาด นะจ๊ะเป็นเกร็ดความรู้นะจะมีที่ไทยแลนด์นะคะ Cambodia แล้วก็ญี่ปุ่นนะคะ ตากล้องของเราเริ่มชินแล้วใช่ไหม ตามมาตากล้องตากล้องตามมาเลยจ้า ตากล้องอยากกินอะไรบอกว่าซูมานะ
มีทุกอย่างเลย
ปลาที่แบบไม่ต้องเลย บางตอนนี้เนื้อร้อนไหร่ ร้อยเหรอ ตากล้องดูด้วยแต่ตากล้องค่อยๆอ่ะสองคนนั้นไปไหนละ
ไม่รู้
สองคนนั้นไปไหนละ ไม่เจอแล้วอ่ะ สองคนนั้นก็รีบเดินนะอันนี้ไงไหนเจอยังปู ไป
มีทุกอย่างเลยนะทุกคน อันนี้ทุเรียนทุเรียนอันนี้
มีสองวันเนาะตลาดจะมีเป็นวันอาทิตย์กับวันพุธนะ คือเป็นตลาดเช้าแหละที่เนี่ยของขายเยอะของขายเยอะ แพลนไปเลยแพลนไปเลย แต่ว่า
Hai, ma tidak dua dua ini dua.
เท่าไหร่ปูโลเท่าไหร่
Eh, ปกติสองร้อยสองร้อยวันนี้เยอะง่าย
อ๋อตัวใหญ่เลือกสิเลือกเลือกเลือก
ปกติสอง
กิโลกิโล
เอาสามโลนะ เอาสี่โลนะ
สี่โลพอหรือเปล่าสี่โลห้าร้อยโลไหมอ่ะลองถ่ายแพลนหน่อยแล้วหอยเนี่ยหอยหอยแครงเนี่ยเท่าไหร่
หอยครางเก้าสิบบาท
หอยครางให้ดูที่พ่อค้าไม่ใช่
Tapi dah berat sikit ah.
ห่อห่อ
แต่บอกว่าห่าแขนนะจ๊ะ
นี่นี่
กะบอกว่าเออกะบอกว่าถ้าเกิดไม่ดีจริงนะให้แฉได้เลยกะบอกเออ
หนัก แต่เอาเท่าไหร่เอาสี่โลเลยนะสี่โลนะ
คนนะเนาะ
ใส่ถุงใหญ่นะหอยคราง
ยอซอพี่น้องเองกับหอยแครง
เก้าสิบบาทเดียว
ด้วยเหรอ
เอาเยอะหรอเอาเยอะหรอ
มันไม่เยอะไม่เยอะขนาดนั้นสักสองโลก็
จ้า ไปละแบบนี้แบบนี้ละเก้าเก้าให้ให้เก้าเก้าให้แปดให้ร้อยเจ็ด ไม่ไม่แม่ค้านี่ใจดีนะ แม่ค้าใจดี
ตลอดตลอดเลยนะสวยแล้วใจดีนะ
อ๋อจ้าจ้าจ้า แม่ค้าใจดีแม่ค้าใจดี
เนี่ยกับนี่ไง
ให้แม่ค้าเลือกสวยนี่สวย
โอ้ตายเราซื้อเยอะจังเลย
ไอ้นี่ขาไม่มี
แล้ว
ขาไม่มีขาไม่มีเอาไหม
แล้วก็ตัวเมียมีไข่ไหมตัวเมียมีไข่ป่ะก็สลับนะตัวผู้ตัวเมียนะสลับ
ตัวผู้มีไข่แน่นอนจ้ะ
เอาไปแล้วเหรอแล้วกลับยัง
ผู้มีไข่แน่นอน
จ้า
นี่เจอเจอแฟนคลับดูซิขนาดมาถึงตลาดตายังเจอแฟนคลับอ่ะเนาะ
เลือกเอาสวย
แฟนไป
โอ้ยนี่ แต่ว่าตัวผู้สวยนะ
ตัวผู้เหรอ เก่งมาก ตากล้องเราก็เก่ง
อ้าว ไลฟ์สดจ้า
ตาบ้านนาตลอดตลอดอ่า อย่าละ
คนเยอะมากเลย
กุ้งด้วยไหมกะของกุ้งด้วยปะ กุ้งสักโลหนึ่งไหมไม่อีมางไม่กินแต่ว่าคนอื่นเขากิน
สี่โลกว่าที่สี่โลไป
ใช่ไหมโอ้โหใจดีมากดูสิ น่าจะเดี๋ยวคิดดูก่อนจะทำอะไรยังไม่คิดเลยอ่ะน่าจะต้มง่ายๆนี่แหละ ใช่ใช่กินเอ่อกินซื้อก่อนแล้วค่อยคิด
เอากุ้งด้วยนะลดให้นะ
ลดอีกแล้วตายแล้วลดอีกแล้ว
เวลาต้มไม่ต้องใส่น้ำนะ
เนี่ยสวยมาก
อ๋อย้อนล่างล่างแล้วก็ต้มไหมเวลาต้มไหมอ๋อไม่ต้องใส่น้ำยอ แกะง่ายเออ
อันอันไหนกุ้งทะเลหรือว่ากุ้งเลี้ยงหมดเลย
กุ้งเลี้ยงหมดเลย อ่าทะเลไม่มี
นี่ทะเลเล็ก
มันสั่งมันต่างกันแบบ
ในทะเล
แต่ว่า
กินมั้งค่ะ
เจอค่ะใช่ใช่ว่าเราเห็นกุ้งไหมเมื่อก่อนเราวิ่งหนีกลัว
ดาราอินเดีย
ดารามันต้องกลัวกลัวกุ้ง
บอกสุดท้ายหาตัวเองละ
เอานี้สักสองโล
อ่าใส่พี่ใส่พี่
โลเดียวเหรอ เอาสองโลแล้วกัน
เยอะเยอะดูว่านี่
จะได้ไปทำอย่างอื่น
ปากกา
จ้าได้เลย
นะ
จำหน้าได้นะเนี่ย
ดูว่า
รู้เตรียมดูนะ คิดก่อนคิดก่อน
Ada yang hidup sumpah ni ya kelang.
เขาสุ่มกุ้งจ้ะเขาไม่ได้สุ่มคนนะ เดี๋ยวไปตัดต่ออีกไม่ลงหมด พ่อค้าเขาเขินกล้องบอกอย่าซูมพ่อค้านะว่าซูมกุ้งอย่างเดียว
ไอ้พยายามเรียกสวยแล้วนะดูของถูกนะ
อัลลอฮ์ยะซากัลลอฮ์ยะซากัลลอฮ์
ดูของราคาถูกนะ
มาจากไหนนะมามาจากพ่อมีไงเดี๋ยว
อ๋อผมไม่
ต่อใช่ ก็โอนได้นี่นะใช่ไหม
ได้ได้จ้า
เดี๋ยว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  หรือว่าเอามาจะซื้อตรงนั้น เดี๋ยวตรงนั้น อ๋อได้ได้
Eh, pek nama ni.
เพจ Naeya Umar สิบดาจุติ อุ้ยหลายเพจเลยอะ ถึงแล้วกันเดี๋ยวดักไอ้นั่นกันเขินเราก็เขินเหมือนกันฝ่ายติดตามอ่ะแม่อันนี้ลงยูทูบกับไอ้นั่นกับ ส่วนตัว นี่เพจนี้ เนี่ยเพจนี้ก็ต้องหาไอ้นั่นหน่อยต้องแบบว่าโปรโมทหน่อยในเพจนี้
อ๋อเหรอ
เนี่ยเก้าเก้าพี่พี่
ติดตามสี่หมื่นกว่าเองห้าหมื่นไม่ถึง
เก้าเก้าร้อยแปดให้ร้อยเจ็ดนะ
อ่า
ค่อยค่อยค่อย
สำเนียง
สองโล
สำเนียงเจ๊เหมากเลยกะ
เดี๋ยวสองโล สองโลสอง สอง
วันนี้เราก็ได้หลายอย่างนะก็จะแพลนจะดูอย่างอื่นต่ออ่ะ หยุดก่อนหยุด ปุ๊บแล้วก็